ลูกกินอะไรลูก
บานาน่า
อืม
ไม่กินด้วย
อืม
ลูกเป็ดมาก
อะไรนะ
ลูกเป็ดมาก
โอ้ลูกเก่งมากเลย
ลูกเป็ดมาก
เผ็ดเหรอลูกทำไมเผ็ดอ่ะลูก
เป็ด มันเป็ด
เผ็ดไม่เผ็ด
อยากไม่ได้อยากกินข้าว
อยากกินข้าวอ่ะตักข้าวมาอ่ะกิน
แล้วก็จะเอาคนไหนก็หัดร้อนมาเลย
อะไรนะ
วันไหนก็หัดร้อนมา
โอ้
โดนน้องโง่ นี่โดนน้องโง่ เอาคน
ช้อน